ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้ครับก็มาทำการ test ก่อนส่งครับผมครับตอนนี้สินค้าบริษัทเราครับเริ่มมีสต็อกขึ้นนิดหน่อยแล้วนะครับผมครับสินค้าทุกอย่างตอนนี้ร้อนๆออกจากเตาทุกอย่างเพราะว่าปีใหม่เมื่อกี้นี้บดทุกอย่างตอนนี้ก็พนักงานก็กำลังเร่งทำสต็อกตู้ให้มีครับเพื่อพอขายในช่วงนี้ครับผมตอนนี้ครับเราอยู่กับชุดชุดแรกครับเนี่ยชุดนี้ก็ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับผมครับฝั่งนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นครับมาชมกันครับราคาต่างกันหลักพันมันต่างกันอย่างไรบ้างครับผมฝั่งนี้ครับได้ตู้ สิบห้า นิ้วเทอร์โบตะแกรงปั๊มไปด้วย สอง ใบเลยนะครับตั้งแบบหรูๆสวยๆได้เลยครับผมครับเสียงกลางครับก็เป็น เอ บี สิบสอง อีก สอง ใบครับตัวนี้บอกเลยเป็นตัวยอดฮิตมากครับไม่ว่าจะเป็นใช้ไม้ออกงานกลางแจ้งใช้ขาตั้งหรือถวายวัดนี่ครับตัวนี้เลยชุดยอดฮิตถวายวัดเลยสำหรับเสียงกลางตัวนี้ครับเพราะว่าข้างล่างเขามีเบ้าเสียบให้ด้วยครับแล้วก็เสียงที่มีคุณภาพราคาแค่ใบละ สามพัน นิดๆก็ถือว่าคุ้มตอบโจทย์มากสำหรับตัวนี้ครับผมพร้อมด้วยครับ mix อีกหนึ่งตัวสำหรับตัวนี้ครับ mix ตัวนี้ก็เป็นตัววัตต์ข้างละ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์สำหรับตัวนี้ครับสามารถแบ่งขับเบสได้สองขับกลางได้สองสำหรับ mix ตัวนี้ด้วยครับผมพร้อมด้วยฟังก์ชันพิเศษมากมายว่าเป็นฟังก์ชันเอฟเฟกต์ครับแต่ก่อนเนี่ยครับ Power Mix จะมีเอฟเฟกต์ครับแต่ตอนนี้ครับ เขาพัฒนามามีเอฟเฟกต์ครับทำให้การร้องเพลงคนที่เสียงดีก็สามารถเสียงดีได้ครับผมครับเป็นระบบเอฟเฟกต์เสียงสมัยใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ mix ตัวนี้ครับพร้อมด้วยบลูทูธครับร้องเพลงแบบไร้สายกดเปลี่ยนโทรศัพท์ได้เลยโดยไม่ต้องเสียบแจ็คอะไรใน mix ของเราครับผมครับพร้อมด้วยครับ อี คิว ครับ สองชั้นเลยนะครับผมครับสามารถเอาฝั่งหนึ่งเป็นเสียงกลางฝั่งหนึ่งเป็นเสียงเบสได้เลยครับทำเป็น cross ได้เลยสำหรับ mix ตัวนี้ถือว่าคุ้มมากครับผมชุดนี้ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับเบสเบสอิ่มๆกลางเบสอิ่มแนะนำเลยชุดนี้ครับแต่ถ้าอีกอิ่มอีกแนะนำลูกค้าเพิ่ม power เข้าไปครับได้ความดังมากขึ้นแน่นอนครับผมครับ
โย่เนี่ยศิลปินวัดแข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัดพูดเบาๆแต่ใจไปเชิญวัดมึงตั้งใจฟังพอเชิญนิ่งกูได้คิดมาก่อนที่เวลาซิ่งก็ต้องวิ่งมาบอกมันจะเป็นขนมปิ้งมาก่อนทุกอย่างเป็นสิ้นของกระดิ่งไปก่อนและนี่คือท่าชองชาวของแท้แล้วกูนั่งมองดาวจึงเป็นน้องเพชรแวววาวที่กูทำให้ท่าชองพราวกูมีมันลืมว่ากูมาจากไหนและกูต้องพยายามขนาดไหนฉันกูคนเดียวก็คงไม่อาจไหวแต่นี่คือท่าชองกับเพื่อนกับเพื่อนรักคุณลมแรงสัตว์เป็นซิ่งกันจัดแต่ผมไม่ขับว่าคุณทำไมให้ขับ เพื่อนสาวผมนี่ก็ปากแดงจัดวงสั้นกันจัดวงสั้นกันจัดและสวยกันนะอีซ่า
ทีนี้ขยับมาอีกหนึ่งชุดครับชุดนี้แบบครัวเรือนครับผมครับนี่มีเบสหนึ่งใบครับผมตู้เทอร์โบอยู่แล้วครับผมครับบอกเลยว่าตู้เทอร์โบเป็นตู้ที่ขายดีมากครับผมใครมาฟังอยู่นี่ครับเสร็จเทอร์โบทุกลายครับทำไมเทอร์โบถึงดีครับหนึ่งตู้ตัวนี้เป็นแรงอัดนะครับผมครับเป็นตู้สูญญากาศครับผมครับเขาจะอัดลมปล่อยอัดลมปล่อยนะครับหนึ่งข้อดีของเทอร์โบจะได้เสียงที่มีพลังและมีความแน่นมากขึ้นเปิดเบาก็สามารถดังกันแล้วสำหรับเทอร์โบครับเสียงกลางชุดนี้ครับก็เป็นคอลัมน์ หกจุดห้า นิ้วทั้งหมดสองใบครับได้ดอกกลางก็ได้หมดหกดอกแหลมอีกสองดอกเลยครับกลางโทนตัวนี้ก็แบบแข็งๆเลยนะครับผมใครที่ชอบดุดันแบบสไตล์แบบแหลมๆแข็งๆครับแนะนำเลยครับคอลัมน์ตัวนี้ครับผมครับตอบโจทย์ตรงนั้นแน่นอนครับผมครับกับราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท Power Mix ก็เป็นตัวเดียวกันรุ่นเดียวกันครับผมครับ
เงินในกระเป๋าเดียวซื้อเหล้าให้กิน มักเอื้อยบ่ลาเดี๋ยวพาไปกินอยากได้สิพาไปกิน เดี๋ยวเอ่ยเลี้ยงเอง ผู้สาวรุ่นพี่หังจริงแน่นอนอยากให้ลองเปิดใจสักที มักเอ่ยไว้บ่พอเป็นพิธี อย่างน้อยๆก็พอมีงานให้ฉัน
สองรุ่นนี้ก็ถือว่าแตกต่างกันพอสมควรทั้งที่ว่าพามิกตัวเดียวกันครับฝั่งนี้ได้ตู้มากขึ้น สิบห้า สอง แล้วก็กลาง สอง ครับ ฝั่งนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท สิบห้า นิ้วหนึ่งใบ กลางก็ สอง ใบเหมือนกันแต่เป็นตัว หกจุดห้า นิ้วครับผมความต่างที่อะไรครับ เสียงกลางครับฝั่งนี้เสียงกลางจะ control งานนอกพื้นที่ได้ดีมากกว่าครับเวลาเราออกนอกพื้นที่เสียงก็มีคุณภาพมากกว่า เสียงแหลมก็เป็นตัวใหญ่ได้ดีมากกว่าสำหรับชุดฝั่งนี้ครับชุดฝั่งนี้ครับก็เหมาะสำหรับคนเรือนเล็กครับฟังในบ้านอยู่ในบ้านก็ชุดนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์อีกหนึ่งชุดครับผมก็ตอบโจทย์อีกหนึ่งชุดครับผมครับก็ฝากไว้ครับสองชุดราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทจากเอกซาวด์ผมคุณครับผม